ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการบรรยายครั้งสุดท้าย ของชุด ความรอด ของมนุษย์เรา อาตมาจะได้บรรยายโดยหัวข้อว่าการควบคุมผัสสะ คือการควบคุมโลก อาจจะฟังยากสำหรับผู้ที่ไม่ เคยสนใจ ธรรมะมาก่อนแต่ก็อยู่ในวิสัยที่อาจจะเข้าใจได้ ขอให้ ตั้งใจฟังให้ดีๆเถิด หนทางรอด ของมนุษย์คือความเห็นแก่ตัว จะต้องมีธรรมะ ที่ กำจัดหรือทำลายความเห็น แก่ตัว จะต้องมีการศึกษาที่กำจัดความเห็นแก่ตัว ไม่ใช่เป็นความฉลาด ของการศึกษา ที่เพ้อเจ้อไปอย่างเดียวโดยไม่มีการควบคุม ธรรมะสูงสุดที่จะควบคุมหรือกำจัดความเห็นแก่ตัวนั้น ก็คือการควบคุมผัสสะ ควบคุมผัสสะนั่นแหละคือควบคุมความเห็นแก่ตัว มันเป็นการควบคุมโลก ควบคุมความเป็นบวกลบของโลก ผัสสะให้เกิดความบวกลบ ความเป็นบวกเป็นลบ โลกมันก็เป็นไปตามความเป็นบวกเป็นลบ ควบคุมผัสสะได้ก็คือควบคุมโลกเพราะควบคุมความเป็นบวกเป็นลบของโลก ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีเป็นเครื่องมืออันสูงสุดที่จะควบคุมความเห็นแก่ตัว ถ้าเราไม่ควบคุมผัสสะ ผัสสะก็ควบคุมเรา แล้วก็ลากเราไปลงไปสู่นรกแห่งปัญหานรกแห่งปัญหาเต็มไปด้วยปัญหา ก็คือเต็มไปด้วยความทุกข์ยังเรียกว่านรก แห่งปัญหา การตกอยู่ใต้อำนาจของผัสสะ คือ ใต้อำนาจของ ความหลอกลวงของเนื้อหนัง คำว่าเนื้อหนังในที่นี้เป็นภาษาเฉพาะพิเศษ หมายถึงเสน่ห์ที่เกิดจากเนื้อหนัง ก็คืออารมณ์ แห่งกามคุณ เขาก็ ต้องใช้ชีวิตนี้ผิดหมด ใช้ส่วนประกอบของชีวิตผิดหมด แทนที่จะเป็นคุณ ก็กลายเป็นโทษ ขออภัยยกตัวอย่างด้วยเรื่องที่มัน จริงหรือตรงหรือ ลัดสั้นกินเวลาน้อยมาจะฟังดูโศกกระโดกไปสักหน่อย คนที่ตกอยู่ใต้อำนาจของผัสสะหลอกลวง ถูกหลอกลวงโดยผัสสะเขาก็ใช้ส่วนประกอบของชีวิต ผิดหมด ยกตัวอย่างเช่นจมูก เขามีไว้ สำหรับให้หายใจธรรมชาติหรือพระเจ้าก็ตามเถอะ สร้างมาสำหรับให้หายใจ คนที่อยู่ใต้อำนาจของผัสสะนั่นก็ไปใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่น ตามหน้าคนที่มันรักหรือสิ่งที่มันชอบ มันก็กลายเป็นเครื่องดูดฝุ่น มันดูดไปในสิ่งที่ไม่ควรดูดในส่วนที่ไม่ควรดูดที่สกปรกเลยซ้ำไป เพราะมันเป็นบ้า โดยอำนาจเป็นทาสของผัสสะ มันก็ใช้จมูกเป็นเครื่องดูดฝุ่น หรือว่า วัตถุ เพื่อการคงอยู่แห่งชีวิตอวัยวะเพื่อการคงอยู่แห่งชีวิต เช่นอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ย เขาประสงค์จะให้มนุษย์ยังคงมีอยู่ในโลกสืบพันธุ์มีอยู่ในโลก ไม่สูญไปเสียจากโลก มันก็เอามาใช้เพื่อ การบ้าวูบเดียวบ้าวูบเดียว คือมาใช้เป็นเครื่องมัวเมาในกิจกรรมทางเพศ กิจกรรมทางเพศนี่ใครๆก็รู้จัก เมื่อประกอบกิจกรรมทางเพศแล้วกิริยาอาการมันก็น่าเกลียด แล้วก็มีเครื่องสกปรก ก็กินแรงงานสุดเหวี่ยง แล้วมันง่ายจนแม้แต่สุนัขก็ทำเป็น และนี่ที่สุดมันก็เพื่อบ้าวูบเดียวเท่านั้นแหละมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น สิ่งที่เขาใช้มาเพื่อประโยชน์นั้น จริงอันแท้กว้างไกลเนี่ยมันก็มาใช้เพื่อความบ้าวูบเดียว นี่เรียกว่ามันใช้ชีวิตหรือใช้ส่วนประกอบแห่งชีวิต ผิดความประสงค์มุ่งหมายไปหมด แต่การใช้อวัยวะนี่ผิดอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นบ่อเกิดแห่งอาชญากรรม ของคนทั่วไปทั้งโดยตรงและโดยอ้อม อาชญากรรมที่เกิดมาจากมูลเหตุ เกี่ยวกับกามารมณ์นี่มันมากมายเหลือประมาณ ไม่เว้นแต่ละวันในโลก แล้วมันเลยกลายไปจนถึงว่ามันลงโทษตัวเองโดยการฆ่าตัวเองตายก็มี ถ้ามันยิ่งโง่เท่าไรมันก็ยิ่งเป็นเอามากเท่านั้น นี่ความเป็นอย่างนี้มันมาจากการศึกษาที่ไม่มีการควบคุมความฉลาด ต้องมีการควบคุมที่ต้นตอคือควบคุมที่ผัสสะ ควบคุมผัสสะได้แล้วก็ควบคุมทุกอย่างได้ ทุกอย่างมันเนื่องด้วยผัสสะ เพราะเรามีผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งต่างๆมันจึงมี ถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คิดดูอะไรมันจะมีมันรู้สึกไม่ได้มันก็เท่ากับไม่มีทั้งจักรวาลเนี่ยเท่ากับไม่มีอะไร นี่มันมารวมอยู่ที่ผัสสะอย่างเดียว ผัสสะนั้นทำให้เกิดมีอะไรขึ้นมา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ผัสสะเป็นที่รวบรวมอย่างรวบรวมทั้งหมด อย่างนี้ ต้องมีการควบคุม ดังนั้นจะขอพูดเรื่องการควบคุมผัสสะนี้ให้ละเอียดสักหน่อย การควบคุมผัสสะนั่นต้องรู้ว่า ผัสสะมีอยู่สองชั้น ชั้นที่เรียกว่าปฏิฆะสัมผัสและอธิวจนะสัมผัส ยกตัวอย่างทางตา เมื่อตากระทบรูปมันก็เกิดปฏิฆะสัมผัส มันรู้สึกได้แต่เพียง สีหรือมิติต่างๆที่เกี่ยวกับสี สีเขียวสีแดงมิติขนาดอะไรต่างๆมันรู้ได้เท่านั้น อันนี้เป็นปฏิฆะสัมผัสไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร พอหลังจากนั้นก็มีอธิวจนะสัมผัสคือต้องมี มโนวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีสัญญามาประกอบด้วยมันจึงรู้ว่า ไอ้สีนั่นมิติอย่างนั้นนั่นมันเป็นอะไร ตอนนี้มันจึงจะรู้ว่าเป็นดอกกุหลาบหรือว่าเป็นมูลสุนัข อธิวจนะสัมผัสมันทำให้รู้ความหมายรู้ค่า หรือรู้สิ่งที่เรียกว่าคุณ ของอารมณ์ที่มากระทบนี่ สัมผัสมีอยู่เป็นสองชั้นอย่างนี้ เราก็ต้องรู้จักควบคุม อธิวจนะ สัมผัส ปฏิฆาสัมผัสไม่ต้องควบคุมมันก็มีมาเองมันควบคุมไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ต้องมีมาในโลก แต่ว่าควบคุมอธิวจนะสัมผัสคือผัสสะที่ทำให้รู้ความหมายว่ามันเป็นอะไร ซึ่งจะเป็นเหตุให้รู้ต่อไปให้เป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็น ยินดียินร้ายอะไรขึ้นมา จะต้องควบคุมอธิวจนะ สัมผัสคือสัมผัสที่รู้ความหมายคุณค่าของอารมณ์นั่นแหละ ให้ดีๆ อย่าให้กลายเป็นความโง่คือเป็นหลงเป็นบวกหรือหลงเป็นลบ เป็นหลงเป็นสวยหรือไม่สวย อย่างนี้เป็นต้นหอมเหม็นหรือว่าอร่อยไม่อร่อย ควบคุมไว้อย่าให้อวิชชาได้มีโอกาสทำหน้าที่ ปรุงขึ้นมาเป็นบวกหรือเป็นลบ นี่เรียกว่าควบคุมผัสสะ เมื่อตากระทบรูป เกิดวิญญาณ เกิดจักษุวิญญาณรู้ว่าเป็นอะไรเกิดมโนวิญญาณรู้ว่ามันมีคุณค่าอย่างไร เป็นเสน่ห์อย่างไรเป็น อะไรอย่างไรแล้วมันก็หลง ให้เป็นบวกหรือเป็นลบ นี่เราเกิดบวกเกิดลบ เมื่อเกิดบวกความรู้สึกเป็นบวกก็เกิดตัวกูที่เป็นตัวกูบวก ถ้ามันเป็นลบก็เกิดตัวกูที่เป็นตัวกูลบ จะต้องมีสติสัมปชัญญะมีปัญญามีสมาธิ ในขณะที่สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น อย่าให้มันหลอกเราได้ เราจะไม่โง่ไปหลงเห็นเป็นบวกหรือ เป็นลบ น่ารักหรือไม่น่ารัก เห็นแต่มันเป็นอย่างนั้นเองมันเป็นอย่างนั้นเองจะจัดการกับมันอย่างไรก็จัดการลงไปแต่อย่าไปหลงรักหรือหลงโกรธหลงเกลียดหลงกลัวอะไรกับมัน นี่ว่าควบคุมผัสสะ ได้ ไม่เกิดบวกลบและไม่เกิดตัวตน มีสติสัมปชัญญะมีปัญญามีสมาธิ คือว่ามีสติเป็นปัญญาที่ได้สะสมเอาไว้มาเป็นสัมปชัญญะ เป็นความรู้เฉพาะเรื่องเฉพาะอารมณ์เฉพาะกรณี ต่อสู้กับมันแล้วมีสมาธิให้กำลังที่จะชนะมัน นี่เราก็มีสติสัมปชัญญะมีปัญญามีสมาธิ <coughs> จึงจะควบคุมผัสสะได้ สติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิเหล่านี้หาได้จากการฝึก ควรจะมีโอกาสแห่งการฝึกให้มีเข้าไว้ให้มากให้พอใช้ <coughs> มีสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัส ไว้ว่า ควรจะรู้จักกันให้มากที่สุด เรียกว่าอายตนิกธรรมคือสิ่งที่เป็นไปทางอายตนะมีอยู่ห้าหมวดด้วยกัน หมวดที่หนึ่งคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ หมวดที่สองคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่จะทำงานคู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจ หมวดที่สามคือวิญญาณที่เกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ หมวดที่ห้าที่สี่คือผัสสะ ที่จะมีการผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็มีเวทนาเวทนาที่จะเกิดมาจากผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ห้าหมวดหมวดละหกเป็น30อย่าง นี่เป็น ส่วน ประกอบหรือว่าเป็น รากเหง้าหรือว่าเป็นที่เกิดเป็นที่ดับอะไรแห่ง ทุกข์และสุขอะ แต่เราก็ไม่สนใจกันโดยมากก็เป็นเรื่องบ้าบ้าบอบอของคนแก่อยู่วัด ที่จะมานั่งรู้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ วิญญาณผัสสะเวทนาไม่อยากจะสนใจ ก็ตามใจสินั่นมันก็ไม่รู้ แล้ว ก็โง่เองต้องขอใช้คำพูดหยาบคายที่ว่าโง่เอง สิ่งที่ควรจะรู้ที่จะควรรู้ที่สุดตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะ คือสิ่งห้าหมวดนี้10 30อย่างนี้ รู้จักให้ถูกต้องอย่าให้มันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ใน ธรรมทั้งห้าหมวดนี้แล้วนั่นแหละจะเอาตัวรอดได้ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าเวทนาเวทนานะมันเป็นตัวร้ายที่สุดไม่มีอะไร ยิ่งกว่าแล้ว เวทนาสุขมันก็ล่อให้หลงเวทนา ทุกข์มันก็ล่อให้โกรธเกลียดกลัวเวทนาเฉยๆมันก็ล่อให้โง่ไปตามเดิมแหละ เราอยู่ใต้อำนาจเวทนาทั้งนั้นแหละอุตส่าห์เล่าเรียนกันเกือบเป็นเกือบตายทำงานขยันขันแข็งกันเกือบตายก็เพื่อเวทนา นี่เป็นทาสของเวทนา ก็จะมีสุขเวทนา ต้องไม่ให้มันหลอกกันมากเกินไปต้องควบคุมมัน ให้อยู่ในอำนาจของเราอย่าให้เราอยู่ในอำนาจของมันอยู่ใต้อำนาจของมัน นี่จะต้องรู้จักสิ่งเหล่านี้ ให้ดีควบคุมมันให้ได้ อย่าให้มันเกิดเป็นบวกเป็นลบขึ้นมา จนกระทั่งเราจะมาถึงภาวะที่เรียกว่าอตัมมยตา คือ อารมณ์เหล่านี้ปรุงแต่งไม่ได้ ความเป็นบวกเป็นลบปรุงแต่งเราไม่ได้อีกต่อไป นี่เรียกว่าขึ้นมาถึงภาวะสูงสุดมีความรู้เรื่องอตัมมยตา ควบคุมผัสสะได้ถึงที่สุดโดยประการทั้งปวง มันจะไม่เกิดความรู้สึกเป็น บวกลบหรือไม่เกิดเป็นตัวเป็นตนหรือไม่เกิดเป็นโลภะโทสะโมหะ นี่เรียกว่าควบคุมผัสสะกันโดยตรง ทีนี้อีกโวหารหนึ่งหรืออีกปริยายหนึ่งซึ่งควรทราบด้วยเหมือนกัน ก็จะเรียกว่า รักษา ภาวะแห่งจิตประภัสสรไว้ได้ จิตประภัสสรคือจิตเดิมก่อนแต่ที่จะเกิดกิเลสก่อนแต่ที่จะเกิดกิเลสขึ้นมาเรียกว่าจิตประภัสสร ยังรุ่งเรืองมีรัศมีนี่ประภัสสร แต่จิตประภัสสรนี่มันกลับเป็นจิตเศร้าหมองได้ เพราะอุปกิเลส หรือจะเรียกตรงๆก็เรียกว่าเพราะกิเลสมันจรเข้ามา มันจรเข้ามา ทำให้เศร้าหมอง ถ้าไม่มีกิเลสจรเข้ามามันก็ไม่เศร้าหมอง กิเลสกับอุปกิเลสนั้นเป็นสิ่งเดียวกัน กิเลสนะไว้เรียกกันเฉยๆเรียกชื่อกิเลสแต่ถ้ากิเลสมันทำหน้าที่รุกรานเข้ามาในขอบเขตแห่งจิตใจ มันก็เรียกว่าอุปกิเลสเพราะกิเลสที่มันบุกรุกเข้ามา กิเลสโดยหลักใหญ่ๆมีโลภะโทสะโมหะ แต่พอมันจะเป็นอุปกิเลสเข้ามาบุกรุกในจิตใจแล้วมันมีชื่อต่างๆตามหน้าที่ มันแบ่งไปได้หลายอย่างมันก็มีชื่อมาก แต่จะเรียกว่ากิเลสหรืออุปกิเลสมันก็คือสิ่งเดียวกัน มีแต่ว่ามันยังหยุดอยู่หรือมันทำหน้าที่บุกรุกเข้ามา แม้มันจะเล็กๆลงไปเป็นอนุอุปกิเลสมันก็ยังเป็นกิเลสนั่นแหละ ในบาลีจูล ทุกขขันธสูตรมูลปัณณาสมัชฌิมนิกายมีกล่าวว่า โลโภอุปกิเลโส โลภะคืออุปกิเลส โทโส อุปกิเลโส โทโสคืออุปกิเลส โมโหอุปกิเลโส โมหะคืออุปกิเลส ไม่เชื่อก็ไปเปิดดูเอาเอง กิเลสกับอุปกิเลสนั่นมันเป็นสิ่งเดียวกันถ้ามันอยู่เฉยๆเรียกว่ากิเลสถ้ามันบุกรุกเข้ามาในขอบเขตแห่งจิตใจก็เรียกว่าอุปกิเลส นี่เป็นของใหม่จรเข้ามาทำให้จิตประภัสสรสูญเสียสภาพ เป็นเศร้าหมองคือเป็นกิเลสไป ให้เราไม่รู้เรื่องนี้ ก็ไม่คิดที่จะ ป้องกันรักษาจิตใจถ้ารู้เรื่องนี้ก็จะรู้จักรักษาป้องกันควบคุมจิตใจ ประภัสสรมันเศร้าหมองได้ คือประภัสสรธรรมดา เดี๋ยวนี้มา ฝึกจิตใจอบรมจิตใจด้วยสมถะวิปัสสนา จนจิตนั้นกลายเป็นสิ่งที่ประภัสสรถาวร เศร้าหมองอีกไม่ได้เศร้าหมองอีกไม่ได้ ได้รับการฝึกฝนอบรม เป็นพิเศษจิตนี้ก็กลายเป็น ประภัสสรถาวรกิเลสเกิดอีกไม่ได้ เป็นประภัสสรอย่างเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์มีจิตประภัสสรถาวร คนธรรมดามีประภัสสร ชั่วคราวคือกิเลสเกิดขึ้นครอบงำได้ เป็นประภัสสรถาวรอย่างของพระอรหันต์แล้วกิเลสครอบงำไม่ได้ก็เป็น ประภัสสรถาวรนี่คือ ผลแห่งการควบคุมผัสสะอันสูงสุด มีจิตชนิดที่จะกลับเศร้าหมองอีกไม่ได้ ควบคุมผัสสะควบคุมผัสสะก็หมายความว่า ไม่ให้เกิดสิ่งที่จะมาทำจิต ให้เศร้าหมอง กลายเป็นบวก หรือกลายเป็นลบคือกลายเป็นแง่อภิชฌาหรือกลายเป็นแง่ โทมนัสก็ตามเรียกว่าเศร้าหมองทั้งนั้นแหละ รักษาไว้ได้ไม่ต้องมีอภิชฌาและโทมนัสมันก็ไม่มีเศร้าหมอง ไม่มีอภิชฌาโทมนัส ก็ดังที่กล่าวแล้วว่ามันไม่เป็นบวกมันไม่เป็นลบมันไม่เกิดตัวตนบวกมันไม่เกิดตัวตนลบ มันก็ไม่อาจจะเกิด โลภะโทสะโมหะ ถ้ามันมีตัวตนอะไรมาถูกใจมันก็เกิดโลภไม่ถูกใจมันก็เกิดโกรธไม่รู้อะไรก็หลง แต่ถ้าไม่มีตัวตน ไม่มีความรู้สึกเป็นตัวตน จะมีอะไรมาทำให้ถูกใจหรือไม่ให้ถูกใจหรือให้เปลี่ยนแปลงได้มันก็ไม่มี นั้นควบคุมให้เกิดตัวตนได้มันก็ไม่เกิดเป็นโลภะโทสะโมหะขึ้นมา ผลแห่งการควบคุมผัสสะมันไปไกลถึงอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ก็มาดูกันว่าเรานี่มันอยู่ในสภาพที่เรียกว่ามันมีอะไรลดลงลดลงน้อยลงลดลง สิ่งที่ควรจะทราบเราก็ทราบน้อยลง สิ่งที่ควรจะปฏิบัติ เราก็ปฏิบัติน้อยลง การปฏิบัติที่ได้ผล เราก็ไม่ค่อยจะมี เรามีแต่การปฏิบัติ ที่ไม่ค่อยจะได้ผล ไม่สามารถควบคุมผัสสะได้จริง ไอ้โลกเรายิ่งเจริญเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีสิ่งที่ส่งเสริม ความเป็นบวกเป็นลบให้เกิดผัสสะที่เป็นบวกเป็นลบคือให้เกิดตัวตนให้เกิดกิเลส การศึกษาของเราในปัจจุบัน มันก็มีแต่ทำให้ฉลาด ฉลาด ในทางที่จะเป็นทาสของผัสสะยิ่งขึ้น ยิ่งเป็นทาสของผัสสะได้ลึก เพราะเราฉลาดชนิดที่ไม่มีการควบคุมความฉลาด ความฉลาดก็ได้โอกาสไปเป็นทาสของผัสสะ ยิ่งขึ้นมันก็เป็นบวกเป็นลบยิ่งขึ้นมันก็มีตัวตนยิ่งขึ้นมันก็มีกิเลสยิ่งขึ้น หน้าหัวบางอย่างเช่นว่าสอนเด็กๆให้รู้เรื่องการสืบพันธุ์ ระหว่างเพศ ด้วยหวังว่าเขาจะได้ไม่หลงในเรื่องนี้ แสดงกันสุดเหวี่ยงเลยด้วย ภาพด้วยคำอธิบายเรื่องการสืบพันธุ์ แต่ผลมันได้รับตรงกันข้ามคือไม่ได้รับตามที่ต้องการ สิ่งที่เป็นหลักวิชาหายไปหมดเหลืออยู่ในจิตใจของเด็กนั้นแต่เรื่องกามเรื่องกามคุณเรื่องเพศ เรื่องที่จะหลง ในเรื่องกามคิดดู ไอ้หลักวิชาที่จะเอาชนะ กิเลสไม่ติดอยู่หายไปหมดมันเหลืออยู่ในจิตหลังจากการอบรมแล้วศึกษาแล้วแต่เรื่อง ที่เกี่ยวกับกามเป็นการ เป็นไปเพื่อกามให้หลงไหลในกามนี่ มันจึงเป็นเรื่องที่น่าหัว มันเป็นเรื่องผิดกาลเทศะ มันสอนไม่เป็นนั่นแหละมันไม่ถูกกาลเทศะนะมันจึงไม่ได้ผล ก็เป็นการยิ่งทำให้หลงในกามมากขึ้น อยากจะให้เด็กไม่หลงในกามไม่ชิงสุขก่อนหามาสอนเรื่องนี้แต่แล้วมันได้ผลตรงกันข้ามคือยิ่งส่งเสริมให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าสอนจบหลักวิชาในเรื่องนั้นไม่เหลือเหลือแต่ความรู้สึกทางกาม ที่เรื่องที่เราควรจะทราบมันทราบน้อยเรื่องที่เราควรจะปฏิบัติมันมีน้อยการปฏิบัติที่ได้ผลมันก็มีผลน้อย อะไรอะไรมันก็น้อยเรากำลังน้อยเรากำลังลดถอยจะเรียกว่าเรากำลังเสื่อมใช่หรือไม่ เอาละทีนี้ก็จะมาถึงใจความสำคัญที่ว่าการควบคุมผัสสะคือการควบคุมโลก เมื่อจะพูดให้ชัดลงไปก็ว่า ควบคุมความเป็นบวกเป็นลบของโลก ถ้าเราควบคุมความเป็นบวกเป็นลบของโลกได้นั่นแหละคือการควบคุมโลก เพราะฉะนั้นเมื่อพูดแต่เพียงว่าควบคุมโลกนั่นน่ะมันหมายถึงการควบคุมความเป็นบวกเป็นลบของโลกที่มันจะมาหลอกลวงเราที่มันจะหลอกลวงเรา โลกนี้ มันไม่มีอะไรที่จะ มีอำนาจเหนือ สัตว์โลกนะคนนะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะมีอำนาจเหนือ ยิ่งไปกว่าเวทนา เวทนาที่เป็นสุขมันก็ลากคอไปทางหนึ่งเวทนาที่เป็นทุกข์มันก็ลากคอไปทางหนึ่ง เวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์มันก็ปล่อยให้โง่ไปตามเดิมให้โง่อยู่ตามเดิมให้โง่เท่าเดิม เวทนามันเป็นอย่างนี้ ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า อุตส่าห์เล่าเรียนกันเกือบเป็นเกือบตายอุตส่าห์ทำงานกันเกือบเป็นเกือบตายสะสมทรัพย์สมบัติบุญญาบารมีอำนาจวาสนากันเกือบเป็นเกือบตายนั่นก็เพื่อสุขเวทนาอย่างเดียวเท่านั้นแหละ หวังในสุขเวทนานั่นแหละจึงทำอย่างนั้น สุขเวทนามันไสหัวให้ไปทำอย่างนั้น นี่เวทนามันมีอำนาจเหนือโลกอย่างนี้ ต้องควบคุมมัน สรุปความว่าท่านทั้งหลายจงดูให้ดีๆว่าต้นตอนลึกซึ้งที่สุดนั่นมันอยู่ที่ผัสสะ ถ้าเราควบคุมผัสสะได้ก็ควบคุมเวทนาได้ ถ้าควบคุมเวทนาได้ก็คือควบคุมความเป็นบวกหรือเป็นลบ ของเวทนาได้สุขเวทนาเป็นบวกทุกขเวทนาเป็นลบ ควบคุมได้ อทุกขสุขอทุกขมสุขเวทนาปล่อยควบโง่ไปตามเดิมก็ควบคุมได้เพราะไม่เป็นหลงในอทุกขมสุขเวทนา ขอท่านทั้งหลายจงพยายามสุดความสามารถของตนที่จะรู้ ว่า ต้องควบคุมผัสสะ แล้วมันจะควบคุมเวทนาจะควบคุม ตัวตนจะควบคุมกิเลส โดยอัตโนมัติ จึงกล่าวสรุปว่าถ้าควบคุมผัสสะได้ก็คือการควบคุมโลกทั้งโลก เพราะโลกทั้งโลกไม่มีปัญหาอะไรนอกจากจะทำให้เกิดผัสสะและเกิดเวทนา ถ้าเราควบคุมผัสสะได้โลกทั้งโลกก็ไม่มีอะไรไม่มีช่องทางไม่มีโอกาสอะไรที่จะทำให้เกิดความทุกข์แก่เรา ดังนั้นจึงขอให้ถือว่าควบคุมผัสสะเถิด จะเป็นการควบคุมโลก ควบคุม ทุกอย่างในจักรวาลไม่มีอะไรมาทำให้เป็นทุกข์ได้แม้แต่อำนาจของกรรมเก่าหรืออำนาจของพระเป็นเจ้า ถ้าเราควบคุมผัสสะได้ไม่มีอะไรมาทำให้เป็นทุกข์ได้ ขอร้องให้ท่านทั้งหลายจงได้สนใจ ในการที่จะควบคุมผัสสะ แล้วก็จะควบคุมโลกได้ แล้วก็จะ มี การกระทำในขั้นสูงสุด คือมี ธรรมะสูงสุดเป็นอตัมมยตาซึ่งมีความละเอียดลึกซึ้งมากซึ่งจะได้กล่าวกันในภายหลังถ้ามีโอกาส เดี๋ยวนี้ขอร้องแต่ว่าควบคุมผัสสะควบคุมผัสสะ แล้วจะควบคุมโลกควบคุมความเป็นบวกลบของโลกได้โดยประการทั้งปวง ท่านจงทดลองดูควบคุมผัสสะเถิดจะไม่เกิดบวกลบ แล้วท่านก็จะพอใจ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ท่านจะได้พยายามกระทำ ควบคุมความเป็นบวกลบได้เท่าไรก็เหนือความทุกข์เท่านั้น แล้วท่านก็จะได้ประสบความสุข ตามสัดส่วนที่ควรจะพอใจ เป็นสุขสวัสดีอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ